万華鏡写輪眼。
บีดโยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่า
เปียกดับ
ใช่มึงอาจจะว่ากระดอ
ดับ ดับนี่นั่งไม่ดังดับดับดับสัตว์ดับ
เข้าเลนในโค้ง
เปียกดับดับดับขี้ดับสัตว์เปียกดับพ่อแต่ที่สรุปชูไม่เหลือไม่ใบเหมือนในตอนนี้ครับนี่ไฮเรียวไฮเรียวดับไฮเรียวดับไฮเรียวดับยาวไฮเรียวดับยาวไฮเรียวดับยาวฮัลโหลไฮเรียวดับยาวเฮ้ยเฮ้ยไฮเปียกฮัลโหลไอ้เหี้ยเฮ้ยดับ ดับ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 คลิปมึงมีครับนี่ครับนั่งไม่ดังยังแพ้กูไอ้น้อง ดับดับดับไอ้เปียกดับไอ้เปียกดับดับ คลิปกูมีมันดับ มันดับปิดหู <laughs> อ่าปิดหูปิดหู ปิดหู ปิดหูเฉยปิดหู คลิปฟรีปิดหูเฉยปิดหูปิดหู
ส้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่
เดี๋ยวปล่อยให้ตรงวันนี้เขาไม่ได้โดนระดับมือเตะที่ต้องแต่แฝงที่ชื่อว่าเหลือปอดต่อเรื่องแต่ที่จะได้ที่การก็ไม่เหลือเปิดต่อแต่ที่ชื่อไม่ตัดน้องวันสัตว์ตากระโดดไม่เหลือผมเป็นผลแต่แบบคนมันตัวไปต่อแต่แต่ที่ชื่อแค่นั้นที่ตอนเพื่อวันสัตว์ไอ้ขี้หน้าตากระโดดหน้าตาผู้ชายที่จะไม่ได้บอกให้ตั้งแต่จะได้แบบสิ่งที่จะไม่คนตั้งแต่ที่จะได้ตามผู้นั้น
กวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน
เด็กเหี้ยแป๊ะฟงแป๊ะโฟคูลูกแต่ชูที่จะไม่ได้ไม่ดงไม่ดับนี่ไม่หนักไอ้เหี้ยแป๊ะโฟไม่ดับเด็กกระจอกเหี้ยขี้ข้าอีเปียกควรไม่ดับอ่ะพ่อมึงอ่ะสัตว์ที่ส่งเฉยสัตว์ที่จะได้ที่ตอนแบบคนแบบเด็กก็สัตว์ไม่ได้ที่ตรงเรียกคนมือสัตว์ที่ชุบได้ที่ตอนสกูเตะแต่ที่ตรงไม่เหี้ยขาครับคนมึงขี้อ้วนขี้อ้วนโลโลชานะพี่หมูเตะที่ใบคุณแล้วโลไว้ที่หมูหมูคนมือสัตว์ที่จะไม่ได้โดนหน้าดับนะครับไอ้สัตว์ขี้หิวมีลูกชูเปิดเสียง200ไม่ได้สักแอะหน้าหีดับพ่อสัตว์ในดอกเรือคนลาใครขอกินมือสัตว์ที่ผู้หลากินน้องวันสัตว์ที่ผู้หลาผู้หลาที่แม่เบิดมือเตะแบบคนลาจะไม่ได้ที่ตอนที่แป๊ะโฟแป๊ะโฟดับพ่อสัตว์น้อง
ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกวนส้นตีนและเกรียนมันเป็นกูเกรียน
ฮะอันนี้เหี้ยแต่ต้องเกิดเรื่องเจ็บจะไม่ได้ที่ตอนที่บ้านเรา
กูเฮียและเป็นคนดื้อ
สัตว์หน้าตากระโดดก็จะไม่บอกให้ปีตอนหน้าตากระโดดก็จะไม่ได้
นี่มาด่าแทนอ้าวนี่มาด่าแทน
อันนี้เตะก็จะบอกว่าเตะเตะเตะจะไม่ได้ที่ตอนเมื่อไหร่ที่หมายเตะที่ตอนฮะอันนี้เหี้ยหน้าตากระโดดแบบเตะเตะเตะที่จะไม่ได้ที่ตอนเมื่อไหร่ที่หมายหมายหมายว่าจะหมายได้ตอนที่จะรู้ชูว่าเด็กที่ตอนเตะตอนเตะรู้ชูไม่ได้จะไม่ได้ที่ตอนเมื่อไหร่ที่หมายคนได้ตอนฮะอันนี้เหี้ยเตะเตะ
อ้าว เรียบร้อยเรียบร้อยกูได้คลิป มาด่าแทนมาด่าแทนฮัลโหลมาด่าแทน
Excuse me and you should mind your business. Did you have a minute? I will tell you what it is. Your dad live and feeling great with this bitch because your mama pussy not
ไม่ ตามนั้นเลย
กูมีคลิปอยู่คือมึงจะหาทางหนีใช่ไหมคือมึงจะหนีใช่ไหม
กูให้มึงต่อได้นะเว้ย
คือมึงจะหนีใช่เปล่า คือมึงจะหนีใช่ป่ะ
ให้มึงต่อได้นะเว้ย
คือมึงจะหนีใช่ป่ะ
แต่พอกูย้อนไปเมื่อปีที่แล้วที่มึงด่าชนะกูที่กูบอก1
สร้างถิ่นและฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเทือกประชาชน
บวก 4 ชั่วโมง
อะไร
ให้มึงด่าต่อมึงก็บอกกูเพราะฉะนั้นแล้วกูก็ไม่ให้ค่ามึงเหมือนกันอันเนี้ย
ไม่ใช่เชือกรัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน
เฉยเลยไม่ถึงชั่วโมงด่ากูไม่ถึงชั่วโมงเฉยเลย
เอาก็มึงแพ้มึงมาอ้างมา
แล้วมึงด่ากูกี่รอบเมื่อก่อนมึงด่าไม่ใช่รอบนั้นรอบเดียวไอ้หน้าหีตอนนั้นมึงหลุดกูก็ให้มึงต่อเรื่อยๆมึงก็บอกไม่ว่างเอาจริงหรือไม่จริง
อย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้า